มันไม่มีใครหรอกจริงๆอ่ะมันไม่มีใครหรอกทำแบบเนี้ยเอาจริง
โคตรซึ้งอ่ะพูดจริง มีไม่มีใครทำให้เขาสักคนเลยเขาพูดจริงเขาโพสต์ทวิตทุกวันอ่ะเขาเลิกเลิกโพสต์เพราะว่าตาบอยเอามาขายกระถินอ่ะ
พี่เวอร์
เวอร์อะไรครับเนี่ย
พี่มีลูกกับแกจริงเหรอ
ไอ้นี่มันตกข่าวมาจากไหนวะขับฮอภาษาอะไรวะอ้าวพี่เอ็กพี่โทษพี่เอ็กโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจจริงพี่ไม่รู้ว่าใครขับไง
พี่ไล่พี่เอ็กเลยเหรอเกินไปหรือเปล่าเนี่ยพี่จะเบิ่มเกินไปหรือเปล่าอ่ะ
ด่าหมดอะขับไม่ดูตาม้าตาเรือ
พี่ทิ้งเบิ่มจริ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 งพี่อันนี้เบิ่มจริง
อ๋อไปที่ไม่ตรงคือไม่ได้มีการแบบว่าไปติดสาวแต่อย่างใดที่มาสายเพราะไม่ได้ติดสาว
ใช่ครับผมเรื่องจีบก็เรื่องเรื่องสมมุตินะผม
กลับ
ไม่เรื่องผู้หญิงหรือเปล่า
เรื่องจิ๋มน่ะนะ เอาใจแล้ว
ฉันว่าไม่ฉันว่าไม่ไม่ไม่น่าเอาเพลงนี้มาร้องอ่ะจริงๆอ่ะ
เก็ตอยู่ไหมเนี่ยปะ
เอาละครับงั้นเดี๋ยวพี่บอยขอความเห็นจากท่านกรรมการอ่าคุณทีซีฮะทำไมถึงไม่ยกแผ่นป้ายให้
อยู่คุยกับพี่เขา
ก็ไปเดี๋ยวผมก็ไปเนี่ย
ผมผมผมยกนะแต่ผม
ผมก็ไป
ไม่มีอะไรคุย
แล้วกัน
ไปไหนอะคะไปตกปลาใช่ไหม
ผมจะออกทะเลแล้วครับ
แต่ติดอย่างเดียว
เยี่ยม
ทำไมคุณจะไปผมอ่ะ
ครับ
อ๋อพี่ไม่ชอบ
กระถินขี้เกียจแล้ว
ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่
คุณก็ตกสิคุณตกคุณยังตกไม่ได้อีกเหรอ
ตกไม่เป็นถ้าตกเป็นกระถินทำเองหมดอย่างหรอก
ผมตายแล้วคุณมันไม่ใช่วัยรุ่นออดิชั่นไง
นี่ยากอะ ปะ ปะ
โอเคครับโอเค
อันนี้ใช้เวลากี่ชั่วโมงในการในการทำเสร็จไวเบ
เซียนเซียนหน่อยก็แป๊บเดียว ถ้าไม่เซียนก็รอวันหนึ่งอะคุณอะ
โอ้โหสี่วันได้ยี่สิบเศษ
อ้าวก็ผม
พี่บอย
ผมไม่ได้เข้ามาทั้งวันไง
พี่บอยรู้ว่าพี่กฐินต้องการไวเบใช่ไหมถึงไปตกปลามาฮะถึงไปตกไวเบให้พี่กฐิน
ใช่ใช่พี่เป็นคนดีไหมล่ะมึงก็รู้ใช่ไหมล่ะ มันไม่มีใครหรอกจริงๆอ่ะมันไม่มีใครหรอกทำแบบเนี้ยเอาจริง ใช่ไหมล่ะ
โคตรซึ้งอ่ะพูดจริง
แต่น้ำเสียงความจริงใจแบบ
น้ำเสียงใครพูดถึงน้ำเสียงอ้วนหรือน้ำเสียงใคร
เสียงพี่กฐิน
เออ ก็ซึ้งแบบซึ้งแปลกๆอ่ะถ้าเป็นเราซึ้งน้ำตาไหลไปแล้วใช่ปะ
เขาพูดจริง มีไม่มีใครทำให้เขาสักคนเลยเขาพูดจริงเขาโพสต์ทวิตทุกวันอ่ะเขาเลิกเลิกโพสต์เพราะว่าตาบอยเอามาขายกระถินอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวเอาไปตีอ่ะปาเก็ตปะ
ถ้าเกิดติดนี้เนี่ย พี่ต้อง list ไว้ว่าอันไหนเป็นของพี่บอยใช่ปะ
ก็ถ้ามันตีแตกหนูค่อย
ต้องแยก
เอาตังคืนอ่ะ
แยกกับของพี่ซื้อแยกกับของพี่
เอ้า <laughs> มันไม่มีปลอมครับ โอ้โห คุณหาใบเบปลอมเฉยเลย ประเด็นคือมันตีไม่ยากครับถ้าคุณไม่ไม่คิดอะไรอ่ะแต่เมื่อไหร่ที่คุณคิดว่ามันจะติดอ่ะอ่ามันจะตีไม่ติด อันนี้จริงจังเลยไหม
มีคิดถึงไหมต้องมีคิดถึงมั้งวะพี่
กำลังจะเล่นไงแต่มันกำลังจะเล่นไงแต่มันมีคำว่าไป กำลังกำลังแล้วเมื่อกี้ไม่ทันแล้วครับไม่ทันแล้วไม่ทันไม่ทันแล้วครับผม
เอาเอาพี่พี่เอาเอาเอาเขารออยู่
พูดก่อนพูดก่อน
ผมลืมไปหมดแล้วครับ ผมลืมไปหมดแล้วครับเมื่อกี้ มัน
ตาบอยแล้วตาบอยจะกลับมาเข้าแก๊งหรือเปล่าหรือจะใช้ชีวิตแบบ แบบ คนเดียวประชาชนตอกต่อยแบบนี้หรอ
โอ้โหไม่ต๊อกไม่ต่อยนะครับผมว่าผมขู่แก๊งใหญ่แก๊งใหญ่ก็ก็ยอมอยู่นะเมื่อกี้
จริงเหรอ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้แอคนะครับไม่ได้แอคนะ <coughs> ไม่ได้แอคนะ
ไม่ใช่ถามว่าจะเข้าแก๊งอีกหรือเปล่าหรือว่าจะอยู่แบบนี้ตลอดชีวิตอะ
ผมยังไม่รู้เลย
เพราะว่ากระถิ่นกำลังคำนวณอยู่ว่าตาบอยจะจะมีแรงมาทำไวเบให้กระถินหนึ่งเมื่อไหร่
โอ้โห
แบบจะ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 ส่งส่งไวเบให้กระถินถึงบวกเท่าไหร่แค่นั้น ประมาณเนี้ย
ก็บวกสุดแหละครับเพราะว่าผมก็มี เอาง่ายผมก็ยังพอ มีคนที่พึ่งพาได้ที่แบบเออบอกก็ช่วยหาช่วยอะไรให้หน่อยได้อยู่
จริงเหรอ เอา เลิศ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณก็ไปเคลียร์เรื่อง
ขอบคุณค่ะ
คุณก็ไปเคลียร์เรื่องไอ้เนิร์กแล้วกันนะว่างอนอะไรยังไง
ไม่ต้องเคลียร์หรอกโตโตได้แล้วไม่ต้องงอนอะไรหรอก
ไม่เกี่ยวครับคนเราเป็นเด็กอะ เด็กมันก็ยังเป็นเด็กมันยังค่ำ
กระถิน ง้อตาบอยง้อลูกเลยบอกว่าไม่ต้องงอนหรอกแบบเนี้ยแม่เหนื่อยพูดแบบเนี้ย
<laughs>
<laughs> อะไรคำอะไร
อ๋อเปล่า
บอกว่าแม่เราเหนื่อยอย่าไปงอนมากเลยแม่แก่แล้วก็ว่าไปก็ได้ตัว
โอ้โหไม่ใช้คำว่าแก่เลยฮะ
ไม่ใช่บอกไป แต่ว่าความจริงไม่ได้แก่ไงก็บอก
ไม่เดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องจริงเอาไงพอพูดอะ
พี่มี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 ลูกกับพี่บอยเหรอ
ไงน้องเนิร์ก
ใช่หรอเอ้า
อันนี้มันตกข่าวมาจากไหนวะก่อนที่เองจะตกข่าวอ่ะเองมีกาแฟไหม
แต่ไม่มีพี่ดูเต็นเต็นเต็นพี่พี่คือ
ไม่เอาเต็นท์ไม่เอาเต็นท์
ไม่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 
อยากนอนเต็นท์หนึ่งศูนย์หกห้า
เออไปนอนเต็นท์ดิไปนอนเต็นท์
ไม่
อ๋อรู้ละรู้ละจะเอาไปตกปลาใช่ไหม
ผม ตกกินตรงนี้แหละเดี๋ยวร่วง กินตรงนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปรีโหลด
อันนี้คือพ่อแม่พ่อแม่แล้วลูกเลยเหรอ
ทำไมครับคุณตกใจเหรอครับคุณแก๊ป
ฮะ ครับเก๊ครับ
เออคุณแก๊ป ก็ไม่ถูกแล้วผมเรียกคุณแก๊ปอ่ะ
เอาอ่านิดนึงพี่เฉียดนิดเดียว
ไม่เฉียดแล้วถือถูกคุณแก๊ป
โอเคอาถูกก็ได้พี่ พี่เวอร์
เวอร์อะไรครับเนี่ย
พี่มีลูกกับแกจริงเหรอ
โอ้
พี่ผู้ชายอ่ะ
บ้าคือลูกบุญธรรมไม่ได้มีลูกร่วมกัน
โอเค
เขาอ่ะเป็นพ่อลูกกันแล้วน้องเนิร์กก็มาขอให้เป็นม้าบุญธรรม
เฮ้ยอันนี้ผมไม่รู้เรื่องเลย
ก็เลยรับ
ไม่รู้เรื่องเลย
โอ้ยแต่บ่อยทำเป็นพูดไม่รู้เรื่อง
ผมไม่อยู่อ่ะผมไม่รู้เรื่องอันเนี้ย ผมมันนานแล้วนะตั้งแต่สมัยเคออสอะไรนู่น ตั้งแต่สมัยตีพวกคุณมั้ง
นานหรอก พี่ผู้ชายเขารู้เรื่องดี
ยุคนั้นคุณกระทืบคุณกระทืบลูกคุณได้ลงคออ่ะโอ้โห น่าสงสารอ่ะเด็กตามดำอ่ะ
กระทืบหมดเลย
อืม
เอาไปเร็วเดี๋ยวก็ง่วงอีกนะกินกาแฟไปเต็นท์ฟรีก็ไม่
เป็นห่วง
ไปนอนนะ
ห่วง
เอออันนี้เขาเป็นห่วงใช่ไหมล่ะไอ้แก๊ป
ไม่ใช่
เกตครับพี่เกตครับเกต
เออเออใช่
ว้า
เฮ้ยเอาตายเลยไงเอาตายเลยไงฮะขับฮอภาษาอะไรวะอ้าวพี่เอ็กพี่โทษพี่เอ็กโทษพี่ไม่ผมไม่ได้ตั้งใจจริงพี่ ไม่รู้ว่าใครขับไงขอโทษได้ปะล่ะแค่ไม่รู้ว่าใครขับแค่นั้นเองไม่มีอะไรหรอกไปแล้วพี่ ไปแล้วนะ ไม่ง้อหน่อยใช่ไหมโอเคโอเคพระเจ้าหูตึงไปแล้วอีอ่ะ
แบบว่าเฮ้ยขับรถภาษาอะไรขับฮอภาษาอะไรวะอะไรเงี้ย
อ่ะคุณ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 ไปเลยก็ได้ครับคุณไปเลยก็ได้ครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมผมผม
พี่ไล่พี่เอ็กซ์เลยเหรอเกินไปหรือเปล่าเนี่ยพี่จะเบิ่มเกินไปหรือเปล่าอ่ะ
ด่าหมดอะครับไม่ดูตามม้าตาเรือ
อุ้ยพี่กระทิงเบิ่มจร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 ิงพี่อันนี้เบิ่มจริงของจริงของจริง
พี่ ไม่มีรถแล้ว
โอเค
กูควรจะผมควรต้องมีรถไหมผมควรต้องมีรถไหมอันเนี้ย <laughs> เออบ๊อบก็ไม่รู้ว่ารถแก๊งหรือรถอะไรก็ไม่กล้าให้ใครนั่ง
ป่ะ
โอ้โหวัยรุ่นแทร็กเขาเลิกขับกันไปนานแล้วนะ
ไหนไหนขอดูรถตาบอยสิตาบอยขับเลย
ไม่มีครับผมไม่มีรถขับผมขับรถเพื่อนครับ
เจอกันครับพี่บอย
เจอกันครับ
เนี่ยผมขับคันเนี้ยผมขับคันเนี้ยคุณจะไปกับผมปะล่ะอย่าเป็นอย่าเป็นวัยรุ่นมอไซค์ปะล่ะ
ไม่ไปขี้เกียจไปจะไปตีไวเบแล้ว
เอาเลยครับเต็มที่ขอให้ตีติดนะฮะขอให้ตีติดขอให้ตีติดขอให้ตีติดในระหว่างที่เขาไปผมก็จะไปแล้วฮะไปนอนก่อนนะ
บอกวาเลนเซียว่าจะเอา
พี่พันธุ์
พี่พันธุ์สวัสดีค่ะไปดูใกล้ๆไหม
โอ้โห คือไม่เจอกันเป็นปีพี่ทักทายกับผมคำนี้ไง
เอานึกว่าตายหาไปแล้วโทษที
เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวนี้พี่เปลี่ยนไปแล้วไงพี่ผมเข้าใจพี่อยู่
เปลี่ยนไอ้เหี้ยไม่เจอก็นึกว่าตายก็เข้าใจผิดไม่ได้ไง
คนมันตายมันไม่ได้ตายง่ายๆป่ะพี่
โอ้ตายง่ายนะเห็นตายประจำ
มันต้องมีเรื่องอะไรที่ต้องทำให้ตายอ่าอ้าวเทรนนิ่งไหมผมถามแค่นี้แหละ
ไม่ไหวกูหรอก
อืมผมแค่แค่ไม่จับนานนะ
คอมกว่าสู้ไม่ได้
อะไรนะ
ถ้าแข่งประกอบคอมพี่อาจจะสู้เองไม่ได้แล้ว
อ่าได้อันนี้อันนี้อันนี้พี่เอาข้างนอกนะเฮ้ยผมเล่นไม้เก่งนะเว้ยพี่พี่พี่ไม่รู้ผมผมเล่นหลังร้านนะเว้ยพี่ผมพี่รู้ปะเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่โอ้โหหลังร้านเครื่องอย่างแรง
เฮ้ยมึงนอนนอนร้านเลยเหรอ
ไม่นอนพี่นอนร้านไม่ได้น่ากลัวแล้วพี่ทำอะไรเนี่ยมายืนทำอะไรเนี่ย
เอาเล่น airdrop
โอ้
ทำอะไรมันก็เข้าไอ้ดับแล้วก็ออก
โหดแล้วเอแซเดี๋ยวนี้ยิ่งใหญ่เป็นใหญ่เป็นโตไปแล้ว
พี่ก็ไม่ story พี่ก็ไม่ค่อยชอบอ่ะเล่นมากๆเหนื่อย ไม่เห็นมันจะสนุกขนาดนั้นเลยก็ไม่รู้ว่ากูเลยเฉยๆไปหมดแล้วมั้ง มันมันเหลือว่าตีกับ เจ เค แล้วมันมันแล้วมาตีคนอื่นมันไม่สนุกวะกูไม่
เฮ้ยเอาแล้วพี่พูดอย่างนี้ พี่พูดอย่างนี้เหมือนจะมีประเด็นอีกแล้วเนี่ย
ไม่มีประเด็นหรอกกูก็กลับมาตี เจ เค อยู่แล้วล่ะกูสนุกดิถ้าแบบ ถ้าแบบเดิมนะ ถ้าเล่นแบบว่าเอามันกันทั้งคู่อ่ะได้อยู่
เฮ้ยมันมันอยู่แล้วมันมันอยู่แล้วพี่
ไม่แต่กูเคยตีแบบแก๊ง
เนี่ยมาแล้วเนี่ย
กูเคยตีกับแก๊งเล็กไง แล้วแบบ ไม่แฟร์ก็เยอะ
อะไรอะไรเป็นไร
อันนี้ไม่ใช่เอ็นดูยูนะพี่เอ็นดูเยอะเอ็นดูเยอะเนี่ย
พี่อะไรบอย
เอ็นดูเยอะอ่า อยาก
คุยไปเยอะคุยไอ้เหี้ยคุยไปเยอะเดี๋ยวก็ตายละ
เหี้ยอะไรอ่ะ
เออเอาเลยเว้ยไปพูดอะไรก็พูดเว้ย
คุยเยอะ
กลัวพวงหลีดกูพร้อมแล้ว
โอ้โหพี่โอม
จะตายแล้วเหรอ
พี่ดูดิ
มึงอะตายแล้ว
เหรอใกล้แล้ว
กูกูกูเพิ่งเห็นไงมีโยมมีหญิงมีเอ็มวีไงเท่จัดเลย
เพิ่งเห็นเหรอเนี่ย
เพิ่งเห็นเพิ่งเห็นไม่ค่อยติดตามโซเชียลดิ
เออ
นี่ถ้ากูตายมึงน่าจะตายก่อนกูไปนานแล้วนะ
ไม่มีทาง
เฮ้ยเอาแล้วไงเอาแล้วไง
ไม่มั่วนะครับผมไม่มั่วนะ
ไม่มั่วนะ ไม่มั่วนะ
เอาแล้วเอาแล้ว
อาเจียวกูไม่ได้เห็นง่ายๆนะ
โอ้โห
ของแร่เทียม
โอ้โห
หาไม่เจอ
โอ้โห
ใหญ่ใหญ่กว่านิดนึงก็แขนแล้วไอ้เหี้ย
เชี่ยนี่เขาเขาด่า oc กันนะครับเนี่ย เอาแล้วเขาบัฟ oc กันแล้วครับผม
นะครับเรือเต็มบบเนาะ
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับไม่เคยดู
เมื่อไหร่วะไอ้เหี้ยเอ็ดดจะมาเนี่ยง่วงนอนแล้วเนี่ย
ก็ไปนอนสิเหี้ยใครจะมาไหวกับมึงวะ
เดี๋ยวผมพาพี่ผมพาพี่โอไปกินกุ้ง
ไหวเหี้ยไอ้ดอกวันเดี๋ยวกูบอกให้แม่งพัก แก๊งพักเนี่ยตอนนี้บอกว่ากลับมากลับมารันเหมือนเดิมแล้วยังไม่มากันเลย อยู่ก็ต่อยนิดนึง
ไอ้นี่มันก็เยอะแล้วนะ คนมึง
กว่าไอ้เหี้ยมันดูเหมือนเยอะกูไม่ได้เยอะหรอกพวกมึงน้อยไอ้สัตว์
อ๋อกูน้อยเหรอ
เออมันเลยดูพวกกูเยอะกูยี่สิบกว่าทุกวันเลย
โอ้โห
มันอยู่หนึ่งจุดศูนย์กันหมดจะไม่เล่าของพวกมึงอ่ะ
เออธนาคารไม่ไหวกับเอแซฟว่ะ
จริง
เหี้ยธนาคารไอ้เหี้ยเอาจริงธนาคารถ้าลุงไม่มาแม่งไม่เคยเยอะเลยพวกมึงอ่ะมันแปลกๆอ่ะ
จริง
ถ้าลุงไม่มาไม่มีเขาไม่เคยเยอะเลย ถ้าลุงมาในพ่อเกือบเต็มไอ้สัตว์
ใช่โคตรเยอะ
ไอ้เหี้ย เยอะแบบเยอะมาก
มึงดูหัวค่ำกูมีกันอยู่เจ็ดแปดคน
เออแหละ